พวกเราทีมคอนเทนต์เที่ยวล้านวิว
เที่ยวล้านวิว
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านคีรีวงกตจังหวัดอุดรธานี
เดี๋ยวผมจะให้เคยตัดไม้
อ๋อ
อ่า
โอเค
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
พวกเราทีมคอนเทนต์เที่ยวล้านวิวเย้
เที่ยวล้านวิว
รายการที่จะพาน้อง ๆ ไปเที่ยวในแบบที่ไม่ซ้ำตามสไตล์คนสร้างคอนเทนต์ล้านวิว ตอนนี้เราอยู่กับ
พี่ไม้ครับของ immikeyu Channel นะครับ
ครับผมและพี่นนท์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านคีรีวงกต
อ๋อ
อ่าจังหวัดอุดรธานี บรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอเคนะมีฝนตกแดดอากาศดีนะสบาย
ฝนตกแต่อากาศดีมาก หมอกขึ้นตามสบายใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ
เย็นเย็น ใช่ อยากอยู่ที่นี่นะ
อยากอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติอยู่ที่กรุงเทพร้อน
อ่าฮะ ร้อน
คนเยอะ
อืม
รถติด
อือฮึ
เสียงดัง
เสียงดัง
ที่นี่โอ้สบาย ธรรมชาติดี
ธรรมชาติดีอืม
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่อีสานใช่ไหม
อ่าฮะ
อยากกินส้มตำ
อยากกินส้มตำ
ใช
อืม่แต่วันนี้เราจะได้กินแกงหยวกกล้วยป่า
อ๋อ
อืม
อะไรนะ
แกงหยวกกล้วยป่า
ภาษาอังกฤษอะไร
ภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหยากเลย ยากเลย
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวจะมีรถมารับเราแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถที่จะมารับเรานั้นพิเศษขนาดไหน
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีทริปกันอีกยาวเลยใส่เสื้อกันฝนกันก่อน
อ๋อ มี อะไรนะ raincoat เหรอ
Raincoat
อ๋อ
raincoat ใช่เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
อือฮึเสื้อกันฝน
ขอบคุณครับ
ครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึง
นิดหนึ่งไม่เยอะเหรอ
นิดนึงเองไม่เยอะแล้วไม้ล่ะ
เพราะว่าไม่เคยมาอุดรธานีนะเคยไป ภาคเหนือภาคใต้ กรุงเทพแต่ไม่ไม่เคยมาที่นี่นะเพราะว่าจันชะไม่มาที่นี่เยอะนะ
เฮ้ยไม้
อะไร
รถมารับเรา
อ๋อ
รถพิเศษมารับเราเป็นรถของวันนี้
อ๋อ อันนี้เหรอ
ใช่ สวัสดีคร
เออเออคัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
อ่า
ครับ
สวัสดีครับ
นะนั่นชื่ออะไรครับ
ผมชื่อตานิด
ตานิดครับผมอันนี้รถอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เออ
รถซิ่งล่องแก่งครับ
รถซิ่งล่องแก่ง
ครับนี่แหละไอ้สายยาเสียภูเขา
Mountain Tiger Car
อะ อะไรนะ
Mountain Tiger Car
Mountain Tiger
อ่ารถเสือภูเขา
อ่า
รถเสือภูเขาอ๋อไปภูเขาเท่านั้นใช่ไหม
ครับผม
อ่าภูเขาภูเขาลงห้วยลงคลองได้หมด
ไต่ภูเขาได้ ทุกบ้านมีรถ เสือภูเขานี่เหมือนกันทุกบ้านไหม
ครับ
มีทุกบ้านเลยเหรอ
แทบทุกทุกบ้านหมู่บ้าน เวลาเขาไม่ไม่มาเที่ยว
ครับ
เราก็ ทำการเกษตร
อืม
บรรทุกมันข้าวโพด ลงมาจากภูเขา
แถวนี้
เวลาคนมาท่องเที่ยวก็ไปท่องเที่ยวต่อ
อ๋อวันนี้จะพาพวกเราไปไหนบ้างครับ
ผมจะพาไปตัดกระบอกไม้ไผ่เอาหยวกด้วยมาทำแกงส้มหยวกกล้วยป่า
ส้มหยวกกล้วยป่า อ๋อ
แล้วก็หลามข้าว
หลามข้าวงงงงหลางข้าว
ใช่
หลามข้าว
ว่าหลาม
ไม่รู้
หลาม
อ่า
มาอีสานต้องหลามข้าวเหนียว
ครับผม
อ๋อ
อ่าส้มตำ
อ๋อมัน
สมทำ
อืมส้มตำ
ย่าง
ใช่รู้
ด้วย
ไก่ย่างปลา
สมทำ
อืม
อ๋อชอบกิน
อ่าอร่อย
ชอบกิน
จับ
อ่า
อ่าแซ่บด้วย
จับเวอร์ <laughs> สับอีหลี
<laughs> ครับ
แซ่บอีหลี
เอ่อระยะเวลาจากที่นี่ ไปถึงจุดหมายใช้เวลากี่นาทีครับ
สามสิบนาทีครับโอ้ครับ
สามสิบนาที ไม่นาน
แล้วก็ผมอยู่ที่นี่เหรอ
ครับ ครับ
ว้า
นั่นนะครับ
ว
โอเค
อันนี้ที่เรา
และตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางของพี่ไม้และพี่นนท์กันแล้ว ซึ่งที่แรกที่ตาตองจะพาพวกเราไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านคีรีวงกตจะเป็นที่ไหนกันนะ เรามารอดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะน้องๆ
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงกันที่จุดที่เราจะไป
ตัดไม้ครับ
ไปตัดไม้
อ่าทดสอบฝีมือเลยห้ามแตก
อ๋อ
ไม่อันตรายใช่ไหม
ห้ามแตก
อ่าไม่อันตราย
โอเค
อืม
ผมจะเอามีดให้แล้วก็เอายากันยุงโอเคไหมครับไป
โอเคไป
และสถานที่ที่แรกก็คือป่าใกล้กับหมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งในการเข้าป่าน้องๆจะต้องเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ รวมถึงควรมีผู้เชี่ยวชาญติดตามไปด้วย เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนั่นเอง
ไม้เคยเดินลุยป่ามาก่อนไหมเนี่ย
ไม่นะ
หรอ
first time นะ
ครั้งแรกเลย
ใช่
อ้าว
สนใจมาก อันนี้เป็น
อะไรรู้ไหมเนี่ย
bamboo ใช่ไหม
แบมบูไม้ไผ่ ถูกต้อง
ไม้ที่เราเอาไปทำหลาม
ว้าว
อ๋อ
นี่แหละ
แต่อันนี้เหรอ
ครับหาที่ ไม้ไม่แก่ไม่อ่อน
อืม
ปานกลาง
อืม
เอาไปหลามมันจะโอเค
โอเคครับ
อืม
ครับเนี่ย
แต่ที่ที่ไหนที่นี่เหรอ
ตัดที่นี่
ตัดตรงนี้
ตัดตรงนี้
ตรงนี้
อ่าตัดได้
อ๋อ
อืม
โอเค
ตัด
โอ้
พยายามตัดเอียง
ใช่
ตัดเอียงอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
โอเคโอเค อ๋อ
อ่า
โอเค
อ่า ตัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เอ๊ะ
เย
เอ๊
อ่า
้
ะ
ได้แล้วทุกคน
นี่
เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือไม้ไผ่
ใช่
เขาเรียกว่าไผ่ป้องยาว
ไผ่ปล้องยาว
อ๋อ
เออไผ่ไม้เฮีย
อ๋อ
ไม้เฮีย
เราเอาไม้แก่ไม้อ่อนไม้ปานกลางมาทำหลาม
น
Can I can I grow it at home?
ี่
ปลูกได้ครับ
ปลูกได้
จริงเหรอ
นี่เราเอาเนี่ยเอาพันธุ์มันเนี่ยไปปลูกได้อย่างนี้
พันมัน
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโคน
อย่างเช่นเกาะ
อ๋
โคนมันอย่างเงี้ย
อ๋อตัวเล็ก
อ
เนี่ย
นี่เอาไปปลูกได้
ปลูกได้อันนี้อันนี้ปลูกได้ไหม
ได้ นี่ นี่ได้เนี่ยเราก็เอาตัวนี้แล้วก็เอารากมันตรงนี้
อืม
เนี่ยมันมีรากของมันอยู่เห็นไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเนี่ยจะเอาหยวกกล้วยป่า
อ๋อ ครับ
โอเคไหม
อ่าเดี๋ยวเราต้องตัดหยวกกล้วยป่าด้วย
อ่า
ใช่
ว้าว
นี่
อันนี้กินได้ใช่ไหม
กินได้
ใช่
ตัดนี่เลยเนอะ
ตัดนู่นเลย
เอา
อันนี้ถูกต้องไหมเอออุ้ยใช่ไหม
อ่า อ่าพาพาลงอ่า
ใช่
อืมกดลง อ่า
ว้าว
Oh, it's like a baby.
อ่า
baby ไม่เห็นเหมือนเลย
นี่
อ่ากินได้เหรอ
อ่าได้
หยกกล้วยปลาเป็น
อือฮึ
It's like melon.
เมลอน
อืม
อือหือ
อร่อยนะ
และตอนนี้พี่ไม้พี่นนท์ก็ได้วัตถุดิบมาจากในป่าแล้ว ทั้งคู่กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนกันต่อนะมาตามไปดูพร้อมๆกันเลย
อ่าช่วงนี้เราจะ
นะ
ล่องแก่งกันแล้ว
ครับผม
อ่าลงไปล่องแก่ง
เขาทำอะไรกันอยู่อะครับ
ยกสะดุ้ง
และนี่คือวิธีการจับปลาแบบพื้นบ้าน มีชื่อเรียกว่ายกสะดุ้ง สะดุ้งคือเครื่องมือที่เอาไว้ใช้จับปลา ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับยกยอ เพียงแต่มีขนาดที่เล็กและสามารถใช้งานได้ง่ายกว่า แต่ไม่รู้ว่าสำหรับพี่ไม้ของเราจะง่ายหรือเปล่า คงต้องวัดกันที่ฝีมือการจับปลาในครั้งนี้กันแล้วล่ะค่ะน้องๆ
You wanna try?
อ๋อ
อยากลองไหม
อ๋อยาก
ลองยกนี่
ยกสะดุ้งมามาผมจับให้
ได้เหรอ
ได้ได้ อ่าได้
ได้ที่
โอเคคนไทยแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอด
โอเคครับ
โอเคขอรบกวนแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ไม้ไม่คืนปลาเขาอะ
ฮะ
ปลาเขา
ปลาเขา
ปลาเขาฮะ
อ่ะ
ให้เหรอ
<laughs>
ได้มาแวะทีก็ได้ปลาที ว้าวที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยลุง
ที่ชาวบ้านเขาทำนา
อืม
ใส่ข้าวไว้กินทั้งปีเป็นข้าวกอขอหก
อือหือ ข้าวกอ
อุดรธานีข้าวเหนียว
เอ่อเอ่อข้าวเหนียว
ครับ
เขาใส่ไว้ เก็บไว้ทั้งยุ่งสางเขาเกี่ยวเสร็จทุ่งนี้แล้วก็ไปต่อ แล้วก็ขาดเหลืออะไรก็ช่วยกันแบ่งปันให้กัน กิน
Yeah, it's like they help each other.
Mm.
อืม
It's so cute.
อือฮึ
น่ารัก So they don't need to buy it from other place.
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเพราะว่าปลูกกินกันเองทั้งปี
They just mm. I feel like Udon Thani has everything,
อืม
right? พี่ดองอันนี้อะไรครับ
โอ้หลามกระบอกไม้ไผ่ครับที่เราไปตัดเมื่อเช้านะหลามหยวกแกงส้มหยวกกล้วยป่า
อืม
แล้วก็หลามข้าว
อ๋อ อ๋อหยวกกล้วยที่เราไปตัดมาเมื่อ
อ้
ครับไปตัดเมื่อ
กี้
าว
เช้านี้
ใช่
ดูได้ไหมครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ่า ได้ได้ครับหอม
อืม
โอ้หอมมากนะ
อ่า
หอมหอมหอม
หวานหวาน
หลามข้าวเหนียวอันนี้หลามหยวกกล้วยป่า
อืมหิว
อืม อืมแกงส้ม
หิวไหม
หิวมาก
แกงส้มหยวกกล้วยป่า
แกงส้มหยวกกล้วยป่า
แกงส้ม
อ่าไป
ใช่
อืมป่ะ
เราไปกินกัน
โอเค
ไป
หิวไหมนอน
ไหนกลิ่น หิวมาก อันนี้คือหลังจากเรากลับมาจากการหาวัตถุดิบแล้วนะ
อืม
เราก็กลับกันมาที่นี่แล้วเขาก็เตรียมอาหารให้เราอาหารที่อยากกินที่สุดในอีสานคือ
ส้มตำปลาครับ
เอาละ
ส้มตำปลาร้า
ครับเยอะ
รบกวนรบกวนสอนไม้หน่อยนะครับ
ลุยเลยค่ะลุยเลย ใส่ ปลา
เนี่ย
ปลาละ
ปลาร้า
อร่อย <laughs> อ่ะ หนึ่งครับพี่
แม่เครียดไหมผมทำส้มต
ชิม
ำชิม
โอ้ น่าจะอร่อยอยู่
โอเคอร่อยใช่
ชิมชิมอืม
หอม
อืม
นี่ก็
สับอีหลี
เดี๋ยว
อืม
แซ่
แซ่บ
สับไหม
บแซ่บแซ่บ
ไปเลย วันนี้อาหารเรามีอะไรบ้างเนี่ย
ย่างไก่หอยสาลี่หลามแกงส้มหยวกกล้วยป่า
อ่าใช่วัตถุดิบที่เราไปหามา
อ่าเมื่อเช้าเนี่ยโอเคไหม
เราอดใจไม่ไหวแล้วครับ
อ่าโอเคเนาะ
โอเคครับ
ไป
โอ้
ว้าว
ว้าว Hey, I remember this one. <laughs>
หยวกกล้วย ป่า
My my favorite.
อันนี้ข้าวเหนียว
โอเค
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ว้าว ทุกอย่างออร์แกนิกมาก
ครับ
ใช่เป็นวิถีชีวิต
ๆใช่
ครับวิถีชีวิตชาวบ้าน
วิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ
อ่าอยากพูดอ่าขอบคุณมากครับ
อะไร
ครับ
โอ้
อ่า
ขอบคุณครับ
ใช่จริงด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ใช่ โอ้
อือหือ
อืม <laughs> โอเคไหม กินข้าวเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างอิ่มยัง
เยี่ยมมากครับ
อิ่มแล้วเนาะรู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้
สนุกมากครับสนุกที่สุด
สนุกมาก อืม
เหนื่อยแต่สนุกจริง
อืมชอบที่ไหนมากที่สุด
ๆฮ่า จริงๆแล้วคิดว่าสนุกทุกอย่างแต่
สนุกทุกอย่างเลย
สนุกที่สุด
อ่าฮะ
คิดว่ากับพี่ดง
กับพี่ต๋อง <laughs> กับตาต๋อง
กับ กับนอน
กับนนท์
ตัดบัมบู
อืม อ๋อชอบชอบตัดไม้ไผ่มากที่สุด
ใช่ ชอบตัด สนุกมาก
อ๋อชอบไปหาวัตถุดิบ
ใช่ คนอยู่ที่ประเทศไทยหนึ่งปีใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็ไม่เคยไป jungle แล้วก็ไม่เคย
อื
like cut the thing I eat ใช่ไหม
ม อือหือ
คิดว่าคนอุดรธานี like
อือหือ
they have everything here มีหมดแล้วมี
ใช่
มีข้าวมีปลามี
มีผักเนาะมีน้ำ
bamboo มีทุกอย่าง
ครับ
ใช่
so we did good today
yeah
เออ <laughs> เอาไว้มากันอีก
<laughs> ผมพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะ
ได้เลย
เพราะว่าอยาก express
ได้เลยได้เลย
ผมรู้สึกอะไร ครับ
uh, your true feeling
Okay, so
ความรู้สึกที่แท้
I've stayed in Thailand for one year and I think คนอีสานจริงๆแล้ว
อือฮึ
like they're so kind
ใจดีใจดี
คนใจดี and they're like so soft and
ใช่ อ่าฮะ
ยิ้มเยอะๆใช่แล้วก็สบายสบาย
อือฮึ
and
อ่าฮะ ครับ
I think what is so special is the culture in Udon Thani
อืม
เพราะว่า like they have like everything here
อือฮึ
and you know like the example is um, when they work in the rice field
yeah
everyone work together
ใช่
like ยี่สิบคน
ใช่ I think it's so special and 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 hard to find
อืม ใช่
anywhere
พี่ดอง said he doesn't need to ไปข้างนอกซื้อข้าวใช่ไหมวันนี้ไป
ใช่
fishing ใช่ไหม
ใช่
Like she she teach me and everything like she do she
อ่าฮะ
everything she fish in Thailand. That's really hard to find.
อือฮึ
It's actually not just Thailand. I think
อืม
anywhere in the world
อือฮึ
it's hard to find something like this. Like
อืม
go fishing and then
อือฮึ
we eat together.
อือฮึ
Yeah, I think if there's anyone watching this
อือฮึ
and they want to come here, I think you have to come now.
อือฮึ
It's a very, very special place.
<laughs> ใช่ครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับ หากน้องๆ หรือท่านผู้ชมคนไหนนะฮะที่สนใจจะมาเที่ยวธรรมชาติ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ บรรยากาศกับผู้คนเป็นกันเอง เชิญได้ที่นี่นะครับ หมู่บ้านคีรีวงกตและอย่าลืมตาต๋องนะครับ <laughs> และใน อี พี หน้าพวกเรา Content Creator ล้านวิวจะพาน้องๆไปที่ไหน อย่าลืมติดตามพวกเราเที่ยวล้านวิวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
เที่ยวล้านวิว
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ ได้อะไรมาเนี่ย
โอ้ชาวบ้านเขาไปเอาปูหินมาครับ
ปูหิน
ปูภูเขาครับ
สองมือ
น่ารักไหม
มือเนี้ย ให้ตัวหนึ่ง
ใส่ไปเลย
ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอา